การวิเคราะห์หาปริมาณน้ำตาลในน้ำผลไม้ ด้วยเครื่อง High Performance Liquid Chromatography หรือเครื่อง HPLC เป็นเทคนิคที่ใช้แยกสารออกจากกัน โดยอาศัยหลักการทางโครมาโตกราฟี ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ทั้งในเชิงคุณภาพวิเคราะห์ และปริมาณวิเคราะห์ ซึ่งนิยมใช้กันมากวิธีหนึ่ง สามารถตรวจวิเคราะห์ปริมาณได้ในระดับไมโครกรัม จนถึงระดับพิโคกรัม ในกระบวนการวิเคราะห์จะเริ่มจากการศึกษาหาสภาวะที่เหมาะสมในการตรวจวิเคราะห์ หรือการหา condition ซึ่งสามารถหาได้จากเอกสารอ้างอิงทั่วไป วันนี้เราจะใช้ condition ในการตรวจวิเคราะห์ดังนี้
วันนี้เราจะวิเคราะห์หาปริมาณน้ำตาล ในตัวอย่างนะคะของน้ำผลไม้นะคะยี่ห้อยูนิฟซึ่งวันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดสามตัวอย่างก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวอย่างน้ำผลไม้ก่อนนะคะโดยทำการกรองนะคะ วิธีกรองนะคะเราจะผ่าน กรองผ่านกระดาษกรองชนิดไนลอนนะคะซึ่งมีความละเอียด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมครอนนะคะ เวลากรองเราก็ดูดสารเข้ามาในไซลิงเนาะ แล้วก็ตัวรองรับจะเป็น ไวแอล ที่ใช้สำหรับใส่ไว้ในเครื่อง HPLC โดยเฉพาะนะคะเราจะเลือก ไว แอล ที่มันลักษณะทึบแสง นะคะเพราะว่า ตัวอย่างของเรามันสามารถที่จะ โดนแสงแล้ว decompose ได้นะคะ เวลากรองนะคะก็กดให้มันผ่าน กระดาษกรองลงไปนะคะกรองอย่างน้อยให้ได้ปริมาณ ครึ่งหนึ่ง นะคะของ ไว แอล เนาะ อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวสารมาตรฐานกันนะคะสารมาตรฐานที่เราเตรียมมาวันนี้นะคะก็จะเป็นสารมาตรฐานที่เราคาดว่ามันจะมีอยู่ในตัวน้ำผลไม้ของเรานะคะก็คือจะเป็นตัว กลูโคส นะคะ ตัวซูโครส ตัวฟรุกโตส นะคะในการเตรียมเราก็จะเอาน้ำตาลทั้งหมดสามตัวนี้ไปละลายในน้ำกลั่น นะคะจากนั้นก็เตรียมปริมาตร ปริมาณความเข้มข้นที่เราต้องการวันนี้ที่เราเตรียมไว้ก็จะเตรียมทั้งหมดสี่ความเข้มข้นก็คือที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโดยใส่ใน ไว แอล ที่ใช้สำหรับเครื่อง HPLC เหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะใส่ ไว แอล เราก็จะทำการกรองเหมือนที่เรากรองตัวอย่างเลย นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ทั้งตัวอย่างแล้วก็ตัวสารมาตรฐานที่จะเตรียมเข้าเครื่อง HPLC ของเรานะคะ ในการเข้าเครื่องเครื่อง HPLC ตัวนี้นะคะที่เราจะใช้งานจะเป็นเครื่อง HPLC แบบอัตโนมัติ นะคะเขาก็จะทำการดูดสารตัวอย่างแล้วก็สารมาตรฐานแบบอัตโนมัติผ่านตัวนี้นะคะถาดสำหรับใส่ ตัวอย่างของเรานะคะ เขาก็จะทำการใส่ตัวอย่างที่ความข้น ของสารมาตรฐานจากน้อยไปมากนะคะ เดี๋ยวเราให้ฉีดสารมาตรฐานไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ จะฉีดตัวอย่างนะคะ เรียงเลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ ใส่แบบนี้
การทำงานของเครื่อง เอช พี แอล ซี เพื่อวิเคราะห์หาปริมาณน้ำตาลนั้น จะเริ่มจากการใช้ปั๊มแรงดันสูง เพื่อนำของเหลว หรือตัวทำละลายซึ่งทำหน้าที่เป็นเฟสเคลื่อนที่ หรือ mobile phase เข้าสู่ระบบ ซึ่ง mobile phase ที่ใช้วันนี้จะเตรียมแบบ ระบบไอโซเครติก คือการผสมอะซิโตไนไตรล์ชนิด เอช พี แอล ซี เกรด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับน้ำชนิด เอช พี แอล ซี เกรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเข้าด้วยกันในขวดเดียว และใช้ความเร็วในการพา mobile phase หรือ flow rate ที่ ศูนย์จุดแปด มิลลิลิตรต่อนาที จากนั้นปั๊มแรงดันสูงจะพาสารตัวอย่างเข้าไปในช่องทางฉีดสารหรือ Injector และพาต่อไปที่ Stationary Phase ซึ่งบรรจุอยู่ในคอลัมน์ ซึ่งคอลัมน์ที่ใช้วันนี้จะเป็นชนิดอะมิโนคอลัมน์ คือมีซิลิก้าเชื่อมต่อกับหมู่อะมิโน ทำให้คอลัมน์มีความเป็นขั้ว เหมาะกับการแยกสารกลุ่มที่มีความเป็นขั้ว เช่น น้ำตาล วิตามิน กรดนิวคลีอิก เป็นต้น เมื่อสารผสมเคลื่อนที่ผ่านคอลัมน์แล้ว จะถูกแยกออกมาในเวลาที่ต่างกัน ซึ่งสารผสมที่อยู่ในตัวอย่าง สามารถถูกแยกออกจากกันได้นั้น จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการเข้ากันได้ดีของสารนั้น กับ mobile phase หรือ stationary phase สารประกอบตัวไหนที่สามารถเข้ากัน หรือละลายได้ดีกับ mobile phase สารนั้นจะถูกแยกออกมาก่อน ส่วนสารที่เข้ากันได้ไม่ดีกับ mobile phase หรือเข้ากันได้ดีกับ stationary phase จะถูกแยกออกมาทีหลัง จากนั้นจะผ่านเข้าสู่เครื่องตรวจวัดหรือ Detector ชนิด Refractive Index Detector ซึ่งเป็น Detector ที่สามารถตรวจวัดชนิดและปริมาณสาร โดยการหักเหของแสง เหมาะสำหรับการวิเคราะห์น้ำตาลต่างๆ ทั้งโมเลกุลเดี่ยวและโมเลกุลคู่ สัญญาณที่ตรวจวัดได้จะอยู่ในรูปสัญญาณไฟฟ้าตามเวลา และปริมาณของสารแต่ละตัวที่ตรวจวัดได้ โดยสัญญาณจะถูกส่งไปยังเครื่องบันทึกสัญญาณ และแสดงผลออกมาเป็นโครมาโตแกรม ประกอบด้วยพีคของสารที่เป็นองค์ประกอบของสารผสมนั้นๆ
อ่ะนี่ก็คือตัวเครื่องนะคะของเครื่อง เอช พี แอล ซี ของเราจะเป็นยี่ห้อชิมัสึ นะคะ ส่วนประกอบก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เราได้ใส่ ตัวสารมาตรฐานแล้วก็ตัวอย่างของเราไว้นะคะในตัว Auto Sampler เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำการตั้งค่าเครื่องนะคะ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมของเครื่อง เอช พี แอล ซี ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า แอล ซี Solution เปิดมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้ นะคะ สิ่งแรกเราก็ต้องทำก็คือตั้งค่า condition หรือว่าสภาวะการทำงานของเครื่องนั่นเองตามที่กล่าวไว้นะคะ ตั้งค่าการทำงานของปั๊มนะคะ ตั้งค่าการดูด mobile phase เข้าไปนะคะ ตั้งค่าอุณหภูมิที่เราใช้กับตัวคอลัมน์โอเว่น จากนั้นเราก็ตั้งค่าเพื่อให้เขาฉีดตัวอย่างและสารมาตรฐานแบบอัตโนมัติผ่านโปรแกรมนี้ได้เลย นะคะ เดี๋ยวลองทำไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราฉีดสารมาตรฐานแล้วก็สารตัวอย่างไปแล้วนะ เราก็จะได้พีคออกมาในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของพีคที่แสดงให้เห็นของสารมาตรฐานที่ความเข้มข้น หนึ่ง พี พี เอ็ม นะคะ พีคแรกที่ได้ออกมาจะเป็นพีคของฟรุกโตส พีคที่สองเป็นกลูโคส และพีคที่สามก็เป็นซูโครสนะคะ เราจะฉีดทั้งหมด สี่ ความเข้มข้นที่เราบอกไว้ก็คือที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาพื้นที่ใต้กราฟของสารมาตรฐานทั้ง สี่ ความเข้มข้นนี้นะคะ มาพลอตกราฟ ให้เป็นกราฟมาตรฐานของน้ำตาลแต่ละตัวอย่างนะคะ จากนั้นเราก็จะไปดูที่ตัวอย่างของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง การฉีดน้ำผลไม้ของตัวแรกนะคะ ก็จะได้กราฟออกมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในตัวอย่างน้ำตาลที่มีในน้ำผลไม้ของเราเนาะ ก็มีตัวฟรุกโตส กลูโคส แล้วก็ซูโครสอยู่เหมือนกัน แต่มีปริมาณเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ของแต่ละตัวไปทำการเปรียบเทียบกับสาร มาตรฐานของเราเนาะ ที่เราพลอตกราฟได้ทั้งสามตัวค่ะ